เอาละค่ะน้องๆ มาถึงข้อที่สี่ของวันนี้แล้วนะคะ ข้อที่สามสิบเก้า ข้อที่สามสิบเก้าเนี่ยมาอ่านโจทย์กันเลย เขาบอกว่ามดมีดินสอมากกว่าทัดหนึ่งแท่ง เจมีดินสอสองแท่ง ทั้งสามคนมีดินสอรวมกันเก้าแท่ง แล้วโจทย์ถามว่าทัดเนี่ยมีดินสอกี่แท่ง ข้อนี้คุ้นๆไหมคะน้องๆ คุ้นๆเลย ข้อนี้เนี่ยเหมือนข้อสามสิบห้าเลย ถ้าน้องเข้าใจข้อที่สามสิบห้าอย่างแจ่มแจ้งแล้วนะคะ น้องสามารถจะทำข้อนี้ได้โดยไม่รอพี่เลยนะคะ เริ่มแรกคืออะไรครับ เริ่มแรกคืออะไรเอ่ย พี่บอกแล้วว่าถ้าน้องเนี่ยดูเป็นตัวหนังสือเนี่ย น้องจะสับสน เราก็อาจจะทำผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องวาดรูปก่อนนะคะ เขาบอกว่าทั้งสามคนมีดินสอรวมกันเก้าแท่ง พี่จะวาดดินสอเป็นขีดลงมาเก้าขีดนะคะ ทีนี้เนี่ย โจทย์บอกว่า J เนี่ยมีดินสอสองแท่ง เอาล่ะ J มีดินสอสองแท่ง นั้นพี่แยกตรงนี้เลยละกัน อันนี้คือของ J แสดงว่าดินสอที่เหลืออยู่เหลือกี่แท่งคะน้องๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแท่งถูกไหมคะ เอาล่ะ อันนี้คือดินสอของมด บวกกับทัด ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ย โจทย์เขาบอกเรามาว่า มดมีดินสอมากกว่าทัดหนึ่งแท่ง ถ้าพี่แยกอันเนี้ยไว้นะ ว่าอันเนี้ยหนึ่งแท่งเนี้ยเป็นของมดแน่นอน มันจะเหลืออีกหกแท่งใช่ไหมคะน้องๆ ในเมื่อตอนเนี้ยถ้ามดมีหนึ่งแท่งกับตัวแล้วทัดยังไม่มีดินสอเลยเนี่ย แสดงว่ามดมีมากกว่าทัดหนึ่งแท่งแล้วใช่ไหมคะ ที่เหลืออีกหกแท่งน้องจะทำยังไงคะ เหลือหกแท่งนี้นะ น้องก็แบ่งครึ่งเลยถูกไหมคะ แบ่งครึ่งหนึ่งให้ทัด สามแท่งให้ทัดนะ แล้วแบ่งอีกสามแท่งให้มด สรุปตอนนี้มดมีกี่แท่งคะ มดมีหนึ่งแท่งจากอันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งบวกกับเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สามแท่งที่แบ่งกับทัดไปเมื่อกี้ บวกสาม เป็นเท่าไหร่คะน้องๆ เป็นสี่แท่ง คราวนี้ตรงตามที่โจทย์เราบอกหรือยังว่ามดมีดินสอมากกว่าทัดหนึ่งแท่ง มดมีสี่แท่ง ทัดมีสามแท่ง เหมือนแล้ว ทีนี้มาดูกันค่ะว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามเราว่าทัดมีดินสอกี่แท่ง ไหนเอ่ย ทัดอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบเลยว่าทัดมีสามแท่ง แค่นี้เองค่ะน้องๆ จบแล้วข้อนี้ ง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนนะคะน้องๆ เห็นไหมเอ่ย เราเจอโจทย์แบบนี้หลายข้อแล้ว
โจทย์ข้อนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สออนไลน์ตะลุยโจทย์แข่งขันคณิตศาสตร์ สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ มีให้เลือกเรียนตั้งแต่ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก พร้อมวิดีโอเฉลยอย่างละเอียด เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดรอบ ที่นี่ที่เดียว SciMathFamily